ตอนที่ หก แหวนมังกรขดตอนที่หนึ่ง ภายใต้แสงอาทิตย์อัสดงเมฆสีคล้ายกุหลาบปกคลุม ครึ่งท้องฟ้าก่อให้เกิดสีแดงครอบคลุมทั้งโลก ทำความสะอาดหอบรรพบุรุษเป็นเรื่องง่ายมาก นอกจากหอบรรพบุรุษแล้วลินเล่ต้องยอมรับว่าเขาเตรียมการไว้มาก เขากำหนดเวลาไว้ชั่วโมงหนึ่งสำหรับทำงานนี้ให้เสร็จ แต่ภายใน สิบห้า นาที เขาก็ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ในทวีปยูลานปีหนึ่งมี สิบสอง เดือน เดือนหนึ่งมี สามสิบ วัน วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งมี หกสิบ นาที ตระกูลชนชั้นสูง ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของนาฬิกาตู้ตั้งพื้น นาฬิกาคุณปู่ และนั่นเองทำให้รู้เวลาที่แน่ชัด พวกที่ร่ำรวยมาก อาจเป็นเจ้าของนาฬิกาข้อมือที่สร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน หอบรรพบุรุษได้รับการทำความสะอาดประจำทุกเดือน กล่าวอีกอย่างก็คือเดือนละครั้ง หอบรรพบุรุษจึงไม่ค่อยสกปรกนักทั้งหมด ที่เราทำได้ก็แค่เช็ดถู เรามีเวลาว่างเกือบชั่วโมงก่อน การฝึกจะเริ่ม จะทำอะไรดีนะ ลินเล่เบื่อหน่ายจึงเริ่มสำรวจดูไปทั่ว คฤหาสน์บาลุกมีประวัติศาสตร์ยาวนาน ห้าพัน ปี ที่ลานส่วนหน้าได้รับการดูแลทำความสะอาดทุกวัน แต่ห้องต่างๆในส่วนด้านหลังมีพื้นที่ใหญ่โตมาก นอกจากหอบรรพบุรุษแล้วมีฝุ่นปกคลุมไปหมด แม้แต่ผนังก็ยังแตกร้าว ต้นหญ้าตะไคร่ น้ำสีเขียว ปกคลุมพื้น และลามไปถึงผนัง โอ้โห พอเห็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ ลินเล่ ถึงกับตาเป็นประกาย มีลานพื้นที่ในด้านหลังอีกมากมาย ที่ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมชมนานเป็นร้อยปีแล้ว สงสัยว่าน่าจะมีวัตถุโบราณที่มีค่ามากมายอยู่ในนั้นหรือเปล่า พอเริ่มทำความเข้าใจจนถึงตอนนี้ หัวใจของลินเล่ก็เริ่มมีความภาคภูมิใจ ถ้าเราสามารถหาของที่มีค่าบางอย่างเจอ แล้วเอาไปให้ท่านพ่อ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าท่านคงจะมีความสุขมาก ลินเล่สูดหายใจลึก จากนั้นเข้าไปในห้องเก่าแก่ ที่อยู่ถัดจากหอบรรพบุรุษทันที เขาเดินเข้าไปทีละก้าวอย่างระมัดระวัง ใช้ไม้แข็งในมือตนเอง คอยปัดเขี่ยใยแมงมุมที่ขวางหน้า และเข้าไปตรวจสอบอย่างระมัดระวัง ทันทีที่เข้าไปในห้องกลิ่นเน่าอับเข้ามากระทบ หยากไย่หนาเตอะมีอยู่ในทุกซอก มุม และสามารถเห็นแมงมุมไต่อยู่ได้อย่างชัดเจน หยากไย่ใยแมงมุมปกคลุมอยู่ตามผ้าม่านและเฟอร์นิเจอร์ ประดับบ้านพอดูอย่างใกล้ชิด เห็นได้ว่าผ้าม่านทั้งหมดเหล่านั้นล้วนเก่าแก่ น่าเสียดายที่ผ้าม่านนั้นขาดรุ่งริ่งเกินกว่าจะใช้งานได้แค่คงสภาพอยู่ พอให้รู้ว่าเป็นม่าน ถ้าม่านพวกนี้ไม่สภาพแย่เกินไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าน่าจะขายทำเงินได้มากไหม ลินเล่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เขายังคงสำรวจห้องต่อไป และใช้ไม้ปัดป่ายใยแมงมุมพลางตรวจดูอย่างระมัดระวัง เขาตรวจดูพื้น ตู้แม้กระทั่งดูว่ามีทางลับบนผนังหรือไม่ ตามที่เราได้อ่านหนังสือถือเป็นเรื่องธรรมดามาก ที่จะมีคันโยกลับอยู่บนผนัง หรือทางผ่าน ลินเล่เคาะผนังอย่างระมัดระวัง และฟังเสียง ลินเล่มีความสุขกับความรู้สึกค้นหาสมบัติในห้องโบราณ แต่เขาลืมไปบางอย่าง ถ้าเขาเกิดความคิดเช่นนี้เองไม่ใช่ของบิดาเขา อย่างนั้นปู่ของเขาและผู้อาวุโสของตระกูลบาลุกอื่นๆ จะมีความคิดเช่นนี้ไหม ห้องเก่าแก่แห่งนี้มีมานานแล้ว ได้รับการทำความสะอาดโดยผู้อาวุโสตระกูลบาลุกผู้ล่วงลับไปแล้ว ลินเล่มีอายุเพียง แปด ปีเท่านั้น แม้ว่าการศึกษาที่เข้มงวดของตระกูลช่วยให้เขาเป็นผู้ใหญ่เร็วก็ตาม แต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเขากับผู้ใหญ่โดยธรรมชาติแล้ว เขาคงไม่สามารถพิจารณาอะไรหลายอย่างจากมุมมองที่สมบูรณ์ที่สุดได้ ในห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องต่อไปล่ะ ลินเล่ออกจากห้องแรกและเข้าไปในห้องที่สองง ความจริงมีห้องพักจำนวนมากอยู่ที่ส่วนด้านหลังที่สำคัญที่สุด ส่วนด้านหน้าที่ลินเล่อาศัยอยู่เป็นเพียงเนื้อที่หนึ่งในสามของคฤหาสน์ทั้งหมดเนื้อที่ส่วนหลังจะกว้างใหญ่กว่าบางที ลินเล่ต้องใช้เวลาตลอดทั้งวัน เพื่อสำรวจพื้นที่ส่วนหลังทั้งหมด เครื่องประดับเหล่านี้พังหมดเลย ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียวที่มีราคา ลินเล่ยังคงออกมาจากห้องว่างอีกห้องอื่น เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เอ๋ดูเหมือนว่าจะได้เวลาฝึกแล้ว เรามีเวลาอีกสิบห้านาที เป็นอย่างมากที่สุด ลินเล่หันหน้าไปรอบๆ และจ้องมองห้องใหญ่ เราจะดูห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายมันใหญ่มาก เราจะใช้เวลาสิบนาทีในการสำรวจถ้าหาอะไรไม่เจอ เราก็จะออกไปฝึก พอตัดสินใจแล้วลินเล่รีบเข้าไปในห้องใหญ่ ห้องเก่าแก่นี้กว้างใหญ่กว่าห้องโถงในเขตส่วนหน้าเสียอีก พอก้าวเท้าเข้าไปลินเล่สำรวจห้องนี้อย่างระมัดระวัง เชื่อได้เลยว่าหลายร้อยปีมาแล้วนี่คือห้องเลี้ยงอาหารค่ำของตระกูลบาลุก จากเครื่องประดับและเฟอร์นิเจอร์ ลินเล่บอกได้เลยว่านี่คือห้องนั่งเล่น ใหญ่และกว้างมาก สำรวจจากพื้นก่อนก็แล้วกัน ก็เหมือนครั้งก่อนลินเล่ก้มหน้าเบิกตากว้าง และเริ่มสำรวจห้องที่ละส่วนอย่างระมัดระวัง พอเห็นอะไรที่น่าสนใจ เขาจะใช้ไม้ข้อถึงสองครั้ง ถ้ามันสร้างจากหิน เขาก็จะผ่านไปเลยเนื่องจากเขามีเวลาเหลืออีกไม่มากนัก ก่อนจะเริ่มการฝึกเขาจึงรีบรีบสำรวจ มีแค่เวลาสำรวจผนังกับม่านเท่านั้น โอ ความหวังสุดท้ายที่ดีสุด ลินเล่หน้ามุ่ยขณะตรวจดูรอบๆ ผู้อาวุโสของตระกูลข้าหวังไว้จริงๆว่า พวกท่านจะทิ้งสมบัติไว้ให้ข้าสักชิ้นหรือสองชิ้นได้ หากหาเจอแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆ ก็ยังดี ลินเล่ตรวจดูผนังอย่างระวังหากระทั่งด้านหลังผ้าม่านที่ขาด บนผนังเก่าแก่มีตู้ไม้ผูกอยู่หลายตู้ แต่ละตู้มีลิ้นชักอยู่มากมาย โอ หลังจากดึงลิ้นชัก สุดท้าย เปิดดูลินเล่ รู้สึกผิดหวังในใจยิ่งนัก หลังจากสำรวจมาจนบัดนี้เราไม่เจอของมีค่าเลยแม้แต่อย่างเดียว ทั้งหมดที่เจอมีเหงื่อกับฝุ่น ลินเล่มองดูเสื้อผ้าของเขา ตอนนี้มันดูสกปรกจริงๆ ลินเล่รู้สึกหงุดหงิด เขากวาดสายตาสำรวจห้องแบบรีบๆอีกครั้งหนึ่ง ฮืมไปดีกว่า ลินเล่หงุดหงิดใช้ไม้ในมือฟาดแรง แรงไปที่ตู้ที่อยู่ใกล้ที่สุด เหมือนกับว่าต้องการระบายความโกรธที่เกิดขึ้นกับการเสียเวลาค้นหาไปโดยเปล่าประโยชน์ เกินกว่าหนึ่งชั่วโมง ตุ๊บ ท่อนไม้กระแทกเข้ากับตู้ ตู้เก่าแก่หลังจากถูกแมลงกัดแทะมาเป็นเวลาร้อยปี มันก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้อีกต่อไป หลังจากโดนกระแทกแรงๆ มันก็เริ่มส่งเสียงเอียดอาร์ต พอได้ยินเช่นนี้ ลินเล่ทำอะไรไม่ถูกได้ แต่หันไปมองด้านหลังอย่างตื่นตัว โอ้ไม่นะ มันกำลังจะพังลงมา ขณะที่สำรวจห้องอื่นลินเล่ทำเฟอร์นิเจอร์พังไป สองถึงสาม ชิ้น แล้ว ดังนั้นตอนนี้เขาเริ่มชิน ลินเล่รีบหลบไปอยู่อีกด้านหนึ่ง ในที่สุดตู้ที่สูงกว่าลินเล่ถึงสองเท่าก็พังครืนลงมา เสียงโครมครามเมื่อตู้พังกระแทกกับพื้นแตกออกเป็น เจ็ดถึงแปด ส่วน ทำให้ทั้งห้องเต็มไปด้วยฝุ่น แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในท่ามกลางฝุ่น ลินเล่ไม่เคยพบเห็นสิ่งนี้มาก่อน เมื่อตู้เก่าแก่พังลงมาแหวนสีดำวงหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในตู้ไม้ก็หล่นลงมาบนพื้น เฮ้เฮ้ ลินเล่อุทานออกมาสองคำ ขณะที่เขาพยายามหลบฝุ่นที่ตลบ โชคไม่ดีเลยตัว เรามีแต่ฝุ่นเต็มไปหมด เราว่าการฝึกคงเริ่มแล้ว เราต้องรีบไปอาบน้ำและเปลี่ยนชุดใหม่ก่อน ลินเล่ปัดมือไปมา และผลักกระเปิดประตูออกจากห้องเก่าแก่นั้น